สวัสดีค่ะ เพเมจากบ้านยาสัญญามียานะคะ ใครเคยมีอาการแบบนี้กันบ้างคะทุกคน ตกขาว ช่องคลอดมีกลิ่น อยู่ดีก็มีกลิ่นเหมือนเหม็นคาว หรือว่ามีกลิ่นคล้ายๆนมบูด อยู่ดีก็สีเปลี่ยนไปเป็นสีเขียว สีเหลือง หรือว่าสีเทาค่ะ หรือบางครั้งเนี่ยมันมีอาการคันด้วย ทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจเลย เวลาที่เราต้องไปอยู่ด้านนอกเนาะ หรือเรารู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันติดเชื้ออะไรไหม ถ้าใครนะคะเคยมีอาการอย่างที่เพเมบอกเนี่ย อันนี้คือเป็นการตกขาวที่อาจจะมีการติดเชื้อร่วมด้วยเนาะ ถ้าอย่างอันเนี้ยค่ะ คือแนะนำนะคะให้ไปพบคุณหมอเนาะ ไปโรงพยาบาลหรือว่าไปร้านยานะคะ เพื่อไปเล่าอาการให้เภสัชกรฟังเนาะ แล้วเราก็จะมียารักษานะคะ อาจจะเป็นในรูปแบบของยาสอด ยารับประทานนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของอาการฆ่าเชื้อ แต่ว่าเภสัชหรือว่าคุณหมอเนี่ยก็จะเหมือนให้คำแนะนำเบื้องต้น แล้วก็สอบถามอาการของน้องๆผู้หญิงหรือพี่ๆผู้หญิงก่อนนะคะ ว่าอาการจะเข้าข่ายกับการติดเชื้อกลุ่มไหนเนาะ ส่วนใครที่กังวลในเรื่องของการตกขาว เอ่อ ก็สามารถเข้ามาขอรับคำปรึกษาได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ มันจะมีตกขาวที่เป็นตกขาวธรรมชาตินะทุกคน อันนี้คือไม่ผิดปกตินะคะ อันนี้คือปกติ ก็คือตกขาวที่เป็นเยื่อเมือกใสๆ หรือมีน้ำออกมาจากช่องคลอดนะคะ อาจจะมีก่อนจะมีรอบเดือน หลังมีรอบเดือน หรือระหว่างมีรอบเดือนก็ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเพศไหนวัยไหนเนาะ อืม แต่ถ้าผิดปกติคือเข้าคอนเซปต์แรกอย่างที่เพเมบอกไปเลย แล้วก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่ว่าจะไปใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับจุดซ่อนเร้นหรือน้องสาวเนาะ เราอาจจะต้องเลือกนิดนึงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างที่ออกมาค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของอาการตกขาวเนี่ย ก็จะเป็นอย่างที่เพเมแนะนำเลยเนาะ คือตกขาวเมื่อเราจะใช้ยาก็ต่อเมื่อมีในเรื่องของการติดเชื้อเข้ามา ติดเชื้อในที่นี้ก็คืออาการอย่างที่เพเมได้กล่าวไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการดูแลตัวเองเนาะ ช่วงที่มีภาวะตกขาวบ่อยๆ หรือว่าเริ่มเป็นนะคะ ก็คือในเรื่องของการเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำส่วนรวมเนาะ หรือว่าการใช้กระดาษชำระ อ่า เช็ดน้องให้แห้ง หรือว่าซับให้แห้ง เช็ดจากด้านหน้าไปด้านหลังเนาะ เพื่อไม่ให้เกิดการติดเชื้อง่าย อ่ะ แล้วถ้าอย่างบางคนนะคะ ถ้าใครที่มีการอั้นฉี่หรือว่าบ่อยๆอย่างเงี้ย อาจจะมีการติดเชื้อได้ อ่ะ อันนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ที่สำคัญดื่มน้ำให้เพียงพอ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ โอเค ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากไว้นะคะ สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆ คลิปดีๆ สาระดีๆ ด้านสุขภาพนะคะ ฝากติดตามบ้านยาสัญญามียาเนาะ หรือว่าเพเมกระซิบ หรือน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพด้านเกี่ยวกับการตกขาวก็ทักหรือว่า inbox เข้ามาถามกันได้นะคะ